ไอเดียทำเงิน วันนี้นำเสนอเรื่อง ปั้นร้านข้าวกะเพราไก่ไข่ลาวาให้ปัง ด้วย Framework 5W1H สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด เปิดตำนานบทใหม่ ปั้นร้านข้าวกะเพราไก่ไข่ลาวา ให้ปังด้วย Framework 5W1H สิ้นคิด คือคำที่หลายคนมักพูดติดตลกเมื่อนึกเมนูไม่ออก แต่ในโลกของธุรกิจกะเพราคือเมนูคิดมาอย่างดีที่ไม่มีวันตาย คือโอกาสทางธุรกิจที่ยั่งยืนและเข้าถึงคนทุกกลุ่ม และเมื่อเมนูสุดคลาสสิกนี้ถูกยกระดับด้วย ไข่ดาวลาวา ที่เจาะเมื่อไหร่ไข่แดงก็ไหลเยิ้มคลุกเคล้ากับข้าวสวยร้อนๆ มันก็ไม่ใช่แค่กะเพราธรรมดาอีกต่อไป แต่คือประสบการณ์ที่ลูกค้าพร้อมจ่าย บทความนี้คือคู่มือฉบับสมบูรณ์สำหรับใครก็ตามที่ฝัน อยากจะมีร้านข้าวกะเพราเป็นของตัวเอง เราจะใช้ Framework 5W1H เป็นแผนที่นำทาง ตั้งแต่การวางแนวคิด การหาลูกค้า ไปจนถึงการลงมือทำจริง เพื่อให้ร้านข้าวกะเพราไก่ไข่ลาวาของคุณ ไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารตามสั่ง แต่เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าจดจำและกลับมาซ้ำ เรามาเริ่มกันเลยครับ 1. Who ใครคือคนสำคัญ ในธุรกิจร้านอาหาร ใครไม่ได้หมายถึงแค่ลูกค้า แต่ยังรวมถึงตัวเราในฐานะเจ้าของกิจการด้วย 1.1 Who is the Entrepreneur ใครคือเจ้าของร้าน ก่อนจะขายให้คนอื่น เราต้องรู้จักตัวเองก่อน คุณคือใครในสมการนี้ ข้อกอสายลุยเดี่ยว Solo Entrepreneur คุณคือคนที่มีใจรักในการทำอาหารหลงใหลในรสชาติของกะเพรา และพร้อมที่จะลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองตั้งแต่การจ่ายตลาด ผัดกะเพรากระทะต่อกระทะ ล้างจาน ไปจนถึงทำการตลาด คุณต้องมีวินัยสูงมาก มีความอึด ถึก ทน และพร้อมเรียนรู้ทุกมิติของธุรกิจ ข้อขอ สายบริหาร Manager คุณอาจจะไม่ได้ผัดกะเพราเก่งที่สุด แต่คุณมีทักษะในการบริหารจัดการคน วางระบบ สร้าง Standard Operating Procedure SOP เพื่อให้กะเพราทุกจานมีรสชาติคงที่ คุณเก่งเรื่องการคำนวณต้นทุน การตลาด และการขยายสาขา ข้อคอ สายลงทุน Investor คุณมีเงินทุนและมองเห็นโอกาสในธุรกิจนี้ แต่ไม่มีเวลาลงมาบริหารเอง คุณอาจจะต้องหาหุ้นส่วนที่เป็นสายลุย หรือสายบริหารมาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจ ความเป็นไปได้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหนสิ่งที่ต้องมีเหมือนกันคือ Passion เพราะการเปิดร้านอาหารเหนื่อยกว่าที่คิด ปัญหาจุกจิกจะเข้ามาทดสอบคุณทุกวัน หากไม่มีใจรักเป็นที่ตั้งก็ยากที่จะผ่านไปได้ 1.2 Who is the customer ใครคือลูกค้าของเรา การระบุกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ชัดเจน คือหัวใจของการกำหนดราคา ทำเล และการตลาด การบอกว่าขายทุกคน เท่ากับเราไม่ได้ขายใครเลย เราลองมาจำแนกกลุ่มลูกค้าดูครับ 1. กลุ่มพนักงานออฟฟิศ Office Workers กลุ่มนี้มีความต้องการอาหารกลางวันที่รวดเร็วอร่อยสะอาด ราคาเหมาะสมประมาณ 60-90 บาท และสะดวกในการสั่ง อาจจะต้องการตัวเลือกเสริมสุขภาพเล็กน้อย กลยุทธ์สำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ทำเลต้องใกล้อาคารสำนักงาน ระบบ Delivery ต้องดีเยี่ยม มีโปรโมชั่นสำหรับมื้อกลางวัน หรือการสั่งเป็นกลุ่ม Group Order 2. กลุ่มนักเรียนนักศึกษา ความต้องการของกลุ่มนี้ราคาต้องเข้าถึงง่ายประมาณ 50-70 บาท ให้เยอะอิ่มท้องมีโปรโมชั่นบ่อยๆ กลยุทธ์ทำเลใกล้สถานศึกษา สร้างตัวตนบนโซเชียลมีเดียที่กลุ่มวัยรุ่นใช้เช่น TikTok Instagram จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม 3. กลุ่มครอบครัวผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้าน Residential Area ความต้องการของกลุ่มนี้คืออาหารเย็นที่ไว้ใจได้สำหรับทุกคนในครอบครัว ความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่ง อาจต้องการเมนูสำหรับเด็กหรือตัวเลือกที่ไม่เผ็ด กลยุทธ์ในการตั้งร้านต้องเลือกทำเลในแหล่งชุมชน สร้างความสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ มีบริการส่งถึงบ้านที่รวดเร็ว เมนูหลากหลายสำหรับทุกวัย 4. กลุ่มลูกค้า Delivery Online Customer ความต้องการของลูกค้ากลุ่มนี้คือรูปภาพสวยยั่วน้ำลาย รีวิวดี แพ็กเกจจิ้งที่แข็งแรงทนทานแยกข้าวแยกกับข้าว เพื่อคงความอร่อย และไข่ลาวาต้องไม่แตกเละระหว่างทาง กลยุทธ์ของร้านต้องอยู่บนทุกแพลตฟอร์ม Delivery เช่น GrabFood LINE MAN Robinhood ShopeeFood ถ่ายรูปเมนูให้สวยงามที่สุด จัดเซตโปรโมชั่นที่คุ้มค่า ตอบรีวิวลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ความเป็นไปได้จริง ในช่วงเริ่มต้นการเลือกโฟกัสแค่ 1-2 กลุ่มเป้าหมายหลัก จะทำให้เราบริหารจัดการทรัพยากรได้ดีกว่า เช่นหากเน้นขายพนักงานออฟฟิศก็ต้องยอมรับว่าช่วงเย็นและวันหยุดอาจจะเงียบเหงา 2. What เราขายอะไรกันแน่ แน่นอนว่าเราขายข้าวกะเพราไก่ไข่ลาวา แต่นั่นเป็นแค่ชื่อเมนูสิ่งที่เราขายจริงๆ คือคุณค่าและความแตกต่าง เรามาลงรายละเอียดกันครับ 2.1 The Core Product ผลิตภัณฑ์หลัก ข้อกอ ข้าวกะเพราไก่ ไก่ เราจะใช้ส่วนไหน อกไก่ ไขมันน้อยแต่ถ้าผัดนานจะแข็ง สะโพกไก่ นุ่มชุ่มฉ่ำกว่า ไก่สับหรือไก่ชิ้น การเลือกชิ้นส่วนไก่มีผลต่อต้นทุนและรสสัมผัส ใบกะเพรา เราจะใช้กะเพราแดงซึ่งจะมีกลิ่นฉุนแรง หรือกะเพราขาวมีกลิ่นหอมละมุนกว่า การใช้กะเพราบ้านที่เด็ดสดๆ จะให้กลิ่นที่ดีกว่ากะเพราที่ซื้อจากตลาดขายส่ง ซอสผัดกะเพรา นี่คือหัวใจและความลับของร้าน ควรเป็นสูตรเฉพาะของเราเองที่ปรุงไว้ล่วงหน้า เพื่อควบคุมรสชาติให้คงที่ทุกจาน ประกอบด้วยอะไรบ้าง น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสน้ำตาลทรายพริกไทยเป็นต้น ในสัดส่วนทองคำของเรา ระดับความเผ็ด ควรมีระดับความเผ็ดให้เลือกชัดเจน เช่นเผ็ดน้อย พริก 1 เม็ด เผ็ดปกติ พริก 3-5 เม็ด เผ็ดมาก พริก 7 เม็ดขึ้นไป โคตรเผ็ด พริกแห้งบวกพริกสด ข้อขอ ไข่ลาวา The Signature เทคนิคการทอดไข่ นี่คือจุดขายสำคัญต้องฝึกฝนและสร้าง SOP การทอดไข่ดาวให้ได้ ไข่ขาวกรอบไข่แดงเยิ้มทุกลูก การควบคุมอุณหภูมิน้ำมันและเวลาคือสิ่งสำคัญ คุณภาพไข่ ใช้ไข่ไก่เบอร์อะไร ไข่ไก่สดใหม่จากฟาร์มจะให้ไข่แดงที่นูนสวย และรสชาติดีกว่า 2.2 Menu Extension การต่อยอดเมนู เพื่อทางเลือกให้ลูกค้าและขยายฐานลูกค้าอาจจะเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้ เช่น ข้อกอ วัตถุดิบอื่น กะเพราหมูสับ หมูกรอบ เนื้อสับ เนื้อโคขุน ทะเล กุ้ง ปลาหมึก มังสวิรัติ โปรตีนเกษตร เห็ด เต้าหู้ ข้อขอ เมนูเสริม ไก่ทอด หมูยอทอด ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ ไว้ซดแก้เผ็ด ข้าวเปล่า ไข่ดาวไข่เจียวธรรมดา ข้อคอ เครื่องดื่ม น้ำเปล่า น้ำอัดลม ชา กาแฟ น้ำสมุนไพร เก๊กฮวย กระเจี๊ยบ ใบเตย เพื่อเพิ่มยอดขายต่อบิล ความเป็นไปได้จริง การมีสูตรซอสกลางที่อร่อย และคงที่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การทำซอสสำเร็จไว้เป็นล็อตใหญ่ ๆ จะช่วยลดเวลาในการปรุงทีละจาน และทำให้ใครมาผัดก็ได้รสชาติเดียวกัน ส่วนไข่ลาวาต้องซ้อมซ้อมและซ้อมเท่านั้น 3. When จะเริ่มเมื่อไหร่และขายเวลาไหน 3.1 The Timeline to Start ช่วงเวลาในการเตรียมตัว การเปิดร้านไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในสัปดาห์เดียว ควรวางแผนอย่างน้อย 2-3 เดือน เดือนที่ 1 วางแผนและวิจัย Planning Research เขียนแผนธุรกิจ วิจัยตลาด สำรวจคู่แข่ง หาทำเล คำนวณงบประมาณ เดือนที่ 2 จัดระบบสัญญาและกฎหมาย Set up Legal ทำสัญญาเช่า จดทะเบียนการค้า ถ้าจำเป็น ขอใบอนุญาตต่างๆ ออกแบบร้าน เริ่มซื้ออุปกรณ์ เดือนที่ 3 เตรียมการและเปิดตัว Preparation Launch ตกแต่งร้าน ติดตั้งอุปกรณ์ หาแหล่งวัตถุดิบ ทดลองสูตรจนนิ่ง จ้างพนักงาน ถ้ามี เริ่มทำการตลาด Pre-Launch และกำหนดวัน Grand Opening 3.2 Operating Hour เวลาเปิดปิดร้าน เวลาทำการต้องสอดคล้องกับกลุ่มลูกค้า Who และทำเล Where เช่น 1. ทำเลออฟฟิศ เน้นหนักช่วงมื้อกลางวัน 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา อาจจะมีรอบเย็นสำหรับ Delivery 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 2. ทำเลสถานศึกษา ชุมชน อาจจะเปิดยาวตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเพื่อรองรับลูกค้าหลากหลายช่วงเวลา 3. Ghost Kitchen เน้น Delivery สามารถเปิดปิดตามช่วงเวลาที่มีออเดอร์เยอะที่สุด เช่น 10 นาฬิกา30 นาทีถึง 20 นาฬิกา30 นาที เพื่อให้ครอบคลุมทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็น ความเป็นไปได้จริง อย่าลืมเผื่อเวลาเตรียมของก่อนเปิดร้านอย่างน้อย 2 ชั่วโมง และเก็บร้านหลังปิดอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงด้วย เวลาทำงานจริงจึงยาวนานกว่าเวลาเปิดปิดที่แจ้งลูกค้าเสมอ 4. Where จะเปิดร้านที่ไหนดี ทำเลคือตัวชี้วัดความสำเร็จที่สำคัญที่สุด เลือกผิดอาจหมายถึงการปิดกิจการ 4.1 หน้าร้านจริง Physical Storefront ข้อดี สร้างแบรนด์ได้ชัดเจน มีลูกค้าจร Walk in ควบคุมประสบการณ์ลูกค้าได้เต็มที่ ข้อเสีย ค่าเช่าสูง มีค่าใช้จ่ายในการตกแต่ง รับความเสี่ยงเรื่องทำเลเต็มๆ เหมาะกับทำเลใกล้แหล่งงาน ตลาด ย่านชุมชนที่มีคนสัญจรผ่านตลอดวัน 4.2 พื้นที่ในศูนย์อาหาร ฟู้ดคอร์ท ข้อดี ค่าเช่าเริ่มต้นอาจถูกกว่า มีลูกค้าของห้างและศูนย์อาหารเป็นฐานอยู่แล้ว ไม่ต้องลงทุนเรื่องโต๊ะเก้าอี้ ข้อเสีย ต้องแชร์พื้นที่ มีคู่แข่งรายล้อม มีกฎระเบียบของสถานที่ และอาจมีค่าส่วนกลาง GP เหมาะกับห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงานขนาดใหญ่ 4.3 ครัวกลางครัวผี Ghost Cloud Kitchen ข้อดี ค่าเช่าถูกมาก ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องจ้างพนักงานบริการ เน้นทำอาหารอย่างเดียว ข้อเสีย ไม่มีลูกค้าจร พึ่งพาแอป Delivery 100% สร้างการจดจำแบรนด์ได้ยากกว่า ต้องเสียค่า GP ให้แอป เหมาะกับผู้ที่ต้องการทดลองตลาดด้วยงบลงทุนต่ำ เน้นขายออนไลน์เป็นหลัก ความเป็นไปได้จริง ในยุคนี้โมเดล Ghost Kitchen กำลังมาแรงและลดความเสี่ยงได้มาก คุณอาจจะเริ่มจาก Ghost Kitchen ก่อน เมื่อแบรนด์เริ่มติดตลาดและมีฐานลูกค้าประจำ จึงค่อยขยายมาเปิดหน้าร้านจริงก็ยังได้ 5. Why ทำไมลูกค้าต้องเลือกเรา นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ร้านของคุณโดดเด่น ออกมาจากร้านกะเพราอีกนับหมื่นร้าน 5.1 Why this business ทำไมต้องทำธุรกิจนี้ ข้อกอเป็นเมนูที่คนไทยรัก กะเพราคือ comfort food ที่มี demand ตลอดทั้งปี ข้อขอ ต้นทุนวัตถุดิบไม่สูง วัตถุดิบหลักไก่ ใบกะเพรา พริก กระเทียม หาซื้อง่ายและควบคุมต้นทุนได้ ข้อคอ รอบการขายเร็ว High Turnover เป็นอาหารจานด่วนที่ทำง่ายขายเร็วเหมาะกับช่วงเวลาเร่งรีบ 5.2 Why should customers choose you? ทำไมลูกค้าต้องซื้อจากร้านคุณ นี่คือการสร้าง Unique Selling Proposition USP หรือจุดขายที่ไม่เหมือนใคร ข้อกอรสชาติที่เป็นเลิศ ซอสผัดกะเพราสูตรลับเฉพาะของทางร้านหอมถึงเครื่องไม่เหมือนใคร ข้อขอ ไข่ลาวาที่สมบูรณ์แบบ ยืนหนึ่งเรื่องไข่ลาวาทอดสดใหม่ทุกฟอง เจาะปุ๊บเยิ้มปั๊บ ข้อคอ คุณภาพวัตถุดิบ เราใช้ไก่จากฟาร์มที่ได้มาตรฐาน ใช้ข้าวหอมมะลิแท้ 100% เด็ดใบกะเพราสดใหม่วันต่อวัน ข้องอะ ความสะอาดและมาตรฐาน ครัวของเราสะอาดมองเห็นได้ เราใส่ใจทุกขั้นตอนเหมือนทำให้คนในครอบครัวทาน ข้อจอ Branding และการเล่าเรื่อง สร้างชื่อร้านที่น่าจดจำ มีโลโก้ มีเรื่องราว เช่น กะเพราสูตรคุณย่า หรือกะเพราคนคลั่ง เพื่อสร้างการเชื่อมโยงทางอารมณ์กับลูกค้า ความเป็นไปได้จริง การสื่อสาร ไว ออกไปสำคัญมาก ใช้โซเชียลมีเดียเล่าเรื่องราวเบื้องหลังการเลือกวัตถุดิบ การคิดค้นสูตร หรือถ่ายคลิปสั้นๆ ตอนผัดกะเพราไฟลุก หรือเจาะไข่ลาวาเยิ้มๆสิ่งเหล่านี้จะสร้างความแตกต่างได้มหาศาล 6. How จะเริ่มต้นลงมือทำอย่างไร นี่คือขั้นตอนภาคปฏิบัติเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง 1. การวางแผนธุรกิจและงบประมาณ Business Plan Budgeting Sale 1.1 คำนวณต้นทุน ค่าเช่า ค่าอุปกรณ์ เตาแก๊ส กระทะ ตู้เย็น โต๊ะเตรียม ค่าวัตถุดิบ ค่าแพ็กเกจจิ้ง ค่าการตลาด ค่าจดทะเบียน เงินทุนหมุนเวียนสำหรับ 3-6 เดือนแรก 1.2 งบประมาณเริ่มต้น โดยประมาณ รถเข็นแผงลอย 20,000 ถึง 40,000 บาท Ghost Kitchen 40,000 ถึง 80,000 บาท ร้านขนาดเล็ก 1 คูหา 100,000 ถึง 250,000 บาทขึ้นไป ขึ้นอยู่กับสภาพและการตกแต่ง 2. การดำเนินการทางกฎหมาย Legal Process บุคคลธรรมดา สามารถเริ่มต้นได้เลย แต่ควรขอใบอนุญาตจำหน่ายอาหาร หรือสะสมอาหาร จากสำนักงานเขต หรือเทศบาลในพื้นที่เพื่อความถูกต้อง นิติบุคคล บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัด หากต้องการขยายสาขาหรือหาผู้ร่วมทุนในอนาคต การจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลจะน่าเชื่อถือกว่า 3. การหาแหล่งวัตถุดิบ Sourcing สำรวจตลาดสดใกล้บ้าน ตลาดค้าส่ง เช่นตลาดไทย สี่มุมเมือง หรือซัพพลายเออร์ที่จัดส่งถึงร้านเปรียบเทียบราคาและคุณภาพ 4. การตั้งราคา Pricing คำนวณต้นทุนต่อจาน Cost per dish เท่ากับค่าวัตถุดิบทั้งหมดบวกค่าใช้จ่ายแฝง หารด้วยจำนวนจานที่ขายได้ โดยทั่วไปจะตั้งราคาขายประมาณ 2.5-3 เท่าของต้นทุนวัตถุดิบ เช่นต้นทุนวัตถุดิบ 25 บาท อาจตั้งราคาขายที่ 60-70 บาท ต้องคำนึงถึงค่า GP ของแอป Delivery ด้วย ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 30-35% 5. การตลาดและการโปรโมท Marketing Promotion ผ่านออนไลน์ สร้างเพจ Facebook Instagram TikTok ถ่ายรูปและวิดีโอสวยๆ สมัครเข้าร่วมกับทุกแอป Delivery ทำโปรโมชั่นเปิดร้าน ลดราคา ซื้อ 1 แถม 1 การตลาดออฟไลน์ ทำป้ายร้านให้โดดเด่น แจกใบปลิวในบริเวณใกล้เคียง สร้างสัมพันธ์กับลูกค้าหน้าร้าน 6. การสร้างมาตรฐาน Standardization สร้าง SOP ที่ชัดเจนเช่นตักซอส 2 ช้อน ใส่ไก่ 100 กรัม ผัด 1 นาที ใส่ใบกะเพรา 1 กำมือ ผัดต่อ 15 วินาที เพื่อให้กะเพราทุกจานอร่อยเหมือนกัน ฝึกทอดไข่ลาวาให้ได้มาตรฐานเดียวกันทุกลูก บทสรุป การเปิดร้านข้าวกะเพราไก่ไข่ลาวา คือการเดินทางที่ท้าทายแต่ก็คุ้มค่า การใช้ Framework 5W1H จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวมทั้งหมดอย่างเป็นระบบ ลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ หัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การมีเมนูที่แปลกใหม่ที่สุดในโลก แต่อยู่ที่การทำเมนูที่ธรรมดาให้ไม่ธรรมดา ด้วยหัวใจ ความใส่ใจ และมาตรฐานที่ไม่เคยตกหล่น ขอให้สนุกกับการสร้างตำนานกะเพราบทใหม่ของคุณครับ จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ไอเดียทำเงิน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 081 430 1170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ